สวัสดีจ้าทุกๆคนเดอ้อสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีร่างกายสุขร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตจากข้างในสุขภาพใจสุขภาพจิตสุขภาพใจเนาะแข็งแรงจ้าอันแม่นจี่ถือรางวัลที่หนึ่งรวยล้านแต่ว่าสามสิบล้ลานรวยยี่สิบล้านแต่ว่านอนอยู่ห้องไอซียูแต่ว่าจะควงถือรางวัลที่หนึ่งนี่มันกะบวยเนาะ เอาจเมื่อเขาเรื่องกันเรื่องนี้เพิ่นทรงมาว่ามันเกิดขึ้นหลายปีแล้วล่ละพอเม่เพิ่์นอ่ะมีลูกยี่ส่คนลูกสาวสองคนลูกชายสองคนเพิ่นจบมอหุมากเพิ่นก็บเรื่องไปเห็นงานของเทพไปเห็นงานลงงานน่ะน้ำาอยมันกับบอดีขึ้นเลบบอกาอ้่าคือบอดีขึ้นไหมแต่ว่ามันก็เก็บเงินไ่ค่อยได้แมมแล้วว่าหาเงินได้กับมันกับมันกับบเหลี่อสทุ่านแล้วว่าที่มันก็ได้หน่วยกับปว่า พอมาอยู่หลกักกระแต่งโตแนค่ะนั่นค่ะนี่แนสรงให้แม่แนกับโบพ่อก็เลยว่าเออก็เลยมีคนส่วนน่นเอาเ้าไปเห็นงานพัทยาเราก็ไปเลยได้ไปเห็นงานมันก็ว่าไปเห็นงานบ่านั่นแหละไปเห็นงานบ่ายอยู่สามปีเลมีผู้ชายผิวสีสัญชาติฝรั่งเศสมาเที่ยวผู้ชายคนหนีว่าเพิ่นบ่นเพิ่นมาไทายครั้งที่สองกับมาเที่ยวกับมีการว่าเอากันออกไปทั้งนอกเนาะ บาที่นี่กับพ่อนเอาเออป็นข้างนอกบาเนียนพึ่นกับมิการว่ากลับไปประเทศแล้วบอกว่าสีไม่รอกลกับมาอีกกับมาเที่ยวหมองเกากมามาเอื่อนหาเล่านี่แหละก็เลยแบบว่าพ่อมาขังที่สองนี่ผู้ชายเลยว่าฉันนี่แบบว่าพึ่งพ่อใจเธอสัน้นฉันอยากเลี่ยงดูเธอแต่ว่าฉันไปเทศงานนี่เธอโอเคบ ผู้ใช้ก็เลยเสนอเงินวันเสยเงินเดือนอย่างสี่ซํำนี่แต่บานนี่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าแต่ว่าฉันก็ยังบ่ค่อยมั่นใจเธอปันไดเพิ่นก็เลยสียเอาเพิ่นเอาพี่คนนี้แหมเจ้าของเรื่องนี่เพิ่นว่าเอาไปฝากอันงานไว้ก็เหมนเห็นงานแบบคือจังฟิตเนสนี่แไหงานยิ่มงานอย่างสี่หละก็เลอกไปฝากเพราะวา่าเอาไปฝากนี่เป็นมูเพิ่นเด้ เรากะอันนี้ล้วกะเห็นเงินเดือนเนาะล้วกะบอกว่าคนผู้ใช้ฝรั่งเศสล้วกะบอกว่าสมาช์ฉันจ้างเธอเพราะวา่าทาให้ถ่าคือเราบ่เสียใจว่าทาให้เห็ดงานยุ่งงงถ้าเพิ่นกลับประเทศไปนะแม่ข่อยเขาบอกติดติดขัดขัดคือเพิ่น,นวานา่าล่ะถ้าแบบว่าเห็ดงานยุ่งองถ้าบ่เออถ้บบาบดเห็ดงานก็ยยานผู้ยิ่ง,ง,งกลับไปเห็ดงานบ้าคือเกาเพิ่นก็นเลยเอาผู้ยิ่ง,ง,งน,นี่มาเห็ดงานยุ่น น้ำมูเนี่ยแม่เป็นแบบฟิตเนสเราเพื่อนก็บ,บอกว่าเบากระมูเพื่อนนี่เนาะให้เงินเดือนเท่าไหก็ได้เราเราก็สิใจให้เพราะว่าเราจใจพี่คนนี้อยู่แล้วให้พี่คนนี้คิดว่าจะของเห็นงานหนึ่งสินาะมันสีบโบเด้ว่างคือเพื่อนเอาง่งยๆเพื่อนกับหูจักว่ากิติสา์เป็นยังไงส่วนใยญ่เขาบอกอะไรเขอจะโดนทั่วลงนั่นแหละเพื่อนก็เลยเออกับโอเคบอ ให้เห็นงานกังเว้นังสีนะเห็นงานกังเว้นกับสีได้วางกันขึ้นกับไปนอนไปกับสีได้มีเวลาคุยกันผู้หญิงก็โอเคกับว่ากับมูกับยังเออแล้วก็ไปเห็นงานอยิงสีแล้วว่าเป็นอยู่ยังสี่ประมาณสามปีระหว่างที่ว่าหลังจากที่ว่าผู้ใส่ฝรั่งเศสนี่ให้เงินเราแล้วก็มีเงินเหลือได้แล้วก็ได้เงินเดือนจากฟิตเนสอีกแม่เพื่อนก็ห้เพื่อนก็ดีอยู่มองฟิตเนสแล้วก็ไปเป็นแม่บ้านนี่แล้วก็บ่เดียกอายเด้แล้วก็ไปเป็นแม่บ้านทําความสะอาดบัดที่นี่ พ่อนพอเหลือมีเงินกับเดชสรงห้แม่แตะกี้กับทรงยูบริตทรงหลายแล้วก็ทรงหายแต่ว่าแล้วบ่บอกผู้ได้ว่าแล้วอนคบกับชาวต่างชาติพราะว,ว,ว่าต่อแรกอ่ะหนึง่งคือคืออยากายอยากอาออย่างว่าเตีว่าได้อันผิวสีนไหมอันนึงอยากไอที่แรกด้วยอันนี้โตเล่าเดความคิดเล่าแล้วก็อยากไอแล้วได้บกกาบอกบานนี้กับสองก็คือ,อยานเขาโบแน่นนอนกับเจ้าของ ว่าสั้นบานี้อยู่ต่อไปต่อมากกับว่าฮักกันบานี้พอคบกันได้ห้าปีละคือผู้ชายก็ดีเด้ผู้ชายก็ดีเนี้ยนั่นเพิ่งกับบินมาบินมาบินไปฮังเสียละเราก็เลยว่าเลาก็มีการบินไปบ้านผู้ชายอยู่สองเืออยู่บัาที่นี่มือหนึ่งมาผู้ชายก็เลยอยากไปบ้านเล่าว่าจีขอเล่ากับแม่กับพ่อยไปบองซีน้าเราอยากเอาลเราไปเมืองหนอกน้ำล้วก็โอเคกับผ้ามาเพิ่นเหมือนคนอีสานบ้านเฮาเด้ ก็เลยผ้าผ้าผู้ชายมากจากผู้ชายซื้อรถให้เราเด็ดเพราะคบกันมันหาปีผู้ชายก็ซื้อรถเนาะก็ขับมามาบ้านที่แรกแม่แม่เราเห็นแม่แม่เราแบบคือเราบ่เคยเว้าให้ผู้ใดฟ,ฟังแม่ว่าเรามีนผู้บ่าวแม่แม่เราก็อึ้งแต่ว่าแม่เราก็เว้าอยู่ไอ้ลา่ามึงสิเอาทั้งเตื่อมึงก็คือบ,บอกขา,ขาวๆเอาฝรัง่งคือเขาว่าซั่นแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบแม่เพิเ่นเว้าหยอกล่ะโอ้ยกูมึงเอาอีหยังมาฝากกูนอกวาซั่นบานี้ กับยูนบ้านบ้านแม่แต่ว่าจะของกับนอนลงแร่มกับผัวน่ะแต่ว่ากังเว้นกับมาอยสามสี่มื่นะตนผัวเล่านี่ก็เลยบอกว่าเพื่อนถืซื้อบ้านเพราะว่าจิตแดงงานกันเราก็ถืซื้อบ้านยูไทยงี่เงาเพื่อนไปฝรั่งเศสแล้วเพิ่นกลับมาเพื่อนก็จเได้นอนอยู่บ้านหน่งสี่หน้าบ้านนี้ก็เลยอยากให้แม่ไปเบื้องน่ำคือโรเซ่ไผ่เมียเล่าไหมก็เลยอยากให้แม่ไปเบื้องนํำไปหาเบื้องบ้านเพราะว่าโตโตผู้หญิงอ่ะกัเลยว่าเออเขาสั่งให้แม่ฉันไปเบื้องไปนี่นํำพูดเ่าว่า ตามรักอันห่วงจุยบ้านเ่าเล่แม่มงนี่ดีบ่ดีมงดีก็ไปเลาะหาเบิ้งก็ไปเลาะหาเบิ้งหานี่แหละก็โอเคก็ได้บ้านหลังได้บ้านหลังหนึ่งสร้างเสร็จแล้วของโครงการก็เลือกตกแต่งหรือยังกับก็เส้นสัญญาแหละกับตกแต่งเอาเนาะอยากได้ยังกับเพิ่มเติมบ้านนี้เพิ่นก็เลยบอกอยู่ว่าบ้านหลังนี้จากสี่คุยกับผัวเลยเด้บ้านหลังนี้ย่ามเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพราะว่าเันสิบอยู่ต่างประเทศเด้บ้านนี้ กับกิมาถ้ายาเง,งียมาพักผ่อนังสีนะกับซื้อเพรนี่เจอซื้อของเขาครบแล้วเพื่อนก็เลือกหลังที่ว่าอยู่ไก่ปอมยง้มปอมแล้วพอพ่อแม่จะหมู่บ้านนี้ก็มีวงจรปิดมีอย่างทุกอย่างแล้วก็ที่ไก่ง้ยมันจี่พอห้องบุคคลอยู่บ้านมียง้มมีอย่างมันก็นจะปลอดภัยก็โอเคก็บ,บอกว่าอประมาณว่าเดือนละเชือสองเชื่อให้พ่อกับแม่เนี่ยมันนั่เรืนบ้านแน่มันจันกคือบ้านมีคนอยู่หรือว่ายางมไปตลาดแต่ยังสี่เพราะว่าบ้านเล่า กับมู่บ้าเนี่ยห้างกันมามั่นบ่เกินยี่สิบโลไหมถ้าพ่อแม่มาในเมืองก็คือกระสีห้มานอนเเล่นอยู่หลังนี้ได้สิคนะพอแล้วหนนขับตุกๆเดะตุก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 สิิงสิไหมขาเจ้าเอื้อนอีหยังนั่นแหละที่ฝรั่งมักนั่นแหละก็คือมานอนเเล่นมาหยังสี่ได้บาทที่นี่ เพิ่นกับกับไปเนาะแล้วก็ว่าแล้วก็เลยบอกตัดมาว่าเราเลยบอกว่า,ววาเรื่องบ้านเล่านี่ตอนแรกๆนี่พอแม่กับโอเคอยู่บันี้พอ่อตอนหลังนี่แม่เล่าน่ะทีว่าเราไม่พี่น้องซีค่อนมันบอกอายเรายุ่งเทปแล้วก็ตัวมี่น้องอ่าพี่สาวหรือน้องสาวโอ้ยขาจำไม่อค่อยได้นะเนี่ยนั่นแหละเพิ่นเห็ดงานเพิ่นเห็ดงานน่ะรงงานไหมอยู่ในตัวจังหวัดนะแม่ กัเอาผัวพอบ้านเรานี่มันเป็นสามห้องนอนเดียสามห้องนอนสามห้องน้ำสองชั้นเอาผัวกับเมยคููนี่จากตรกิจที่ว่าเพิ่นขี่รถมอไซค์เที่ยวเอาเที่ยวไปกลับไปกลับพอกับแม่เนี่ยกห้พี่สาวรือน้องสาวน้อนนี่แหละจ้ะกับมาอยู่กับผัวมาอยูหองหนึ่งอ่พอกับแม่กับมันกับสิมีห้องนอนของฝรั่งกับเอือยมันบอกกับตัวเจ้าของเรื่องนี่ยู่หองหนึ่งมันก็สิบิวงอีกสองห้องมันบอนั่นแหละก็เลยเอา พี่สาวหรือน้องสาวคนนี้ก,ก็ผัวไม่อีกห้องนึงมานี้ร้านน่ะลูกของอันพี่ชายนี่อีกคนนึงอ่ะมันเลี่ยนระดับอันเพว่าชอบเพาว่าสวงสินะไก่มันมาอยู่อีกห้องนึงมันก็เต็มเปสามห้องพอดีก็คือเมื่อกินมามย์ยวนนี่ตอนนั้นราว่าช่วงนั้นและแล้วรบริการบ,บ้านมาโดนเนดิช่วงโควิดแล้วบริการบ,บ้านมาแต่เราสงสงเงินมาให้ตลอดมาที่นี่พอหลังโควิดมาได้แล้วเ,เลยมาไหม มาบานล่ะแล้วเรียกว่าแถบช็อกกันลงจากสุวรรพุ่มกันลงมากเครื่องจังหวัดเจา้าเนานแลวกออันนั้นแท็ทกซี่มากพอจ,กาาจะขอมะบานเราไม่ขุณแจเนาะแล้วว่าเขามาบานนี่แล้วว่ารับสภาพบ่ไ้เลยคือแบบว่ามันบ่คือบานใหม่เนาะคนอยู่เอาล้านพี่สาวหรือน้องสาวเจ้า皇งนี่แล้วก็ผัวอันบอจากก็เป็นสามเราตากระแยกกับมาเป็นบางเทือ แต่ว่าบบดนี้เพ่นเห็นงานรงงานเนาะพ่นก็บเทื่อเพิพนกพาห้ามู่เมื่อกินนั่นกินนี้ก็มีขวดเบียร์ขวดยังตังแต่ว่าสภา่าเงื่อนค้นที่ว่าใส่แล้วไม่จ่าจากเฮื่อนพ่นบกิ่งเกี้ยงๆนี่ไหมพ่นว่าโอ้ยหลับสภาบไดว่าซั่นห้องนง้องหน้ามันก็สกับโปรกไหมขาดการแบบดูแลพามงพาม่านก็เป็นบางมองก็เป็นรุดรุดบได้รุดหมดได้รุดเป็นบางมองบางจุดเพ่นว่าโอ้ยอันพัวเพื่อนเหแไหม อันพวกนี่ฝรั่งเศสนี่ซูนมาสันซูน,นแบบวยวยวายแบบว่ากะบอกว่าเอาไปให้หมดพี่น้องเธอชั้นบอกว้ามันยังจะไมเ่เหตุบ้านจังสี่แม่เพิ่นซูนแม่นั่นล่ะบ้านนีเจะควงก็เลยโทรหาแม่โทรหาแม่แบบจะควงกับูนนี่กว็ววยวายกบแม่ก็พอแม่ก็พอ,กพอน่ะด่าแล้วกลับแล้วก็บ,บอกว่าห่วงบ้านห่วงพี่นี่นี่ภาษาเขาไมา่อยู่ซ้ำนี่ก็บว่านั่นติโตผู้ชายเนี่ยก็เลยว่า บ่ไหวบ่ไหวยังสีคือผู้ชายกับนอนบ้านแล้วได้ศูนย์กับไปนอนรงแรมหอบกระเป๋าทั้งหลายเนี่ยไปนอนรงแลมกับยืนน้องกับแบบเล่าอ่ะก็บเลยบอกพ่อกับแม่ไว้ยืนข้าขาดผัวยืนข้าขาดมาให้เก็บของเก็บยังออกยังสียนะพ่อกับแม่กับบ้านเสีไปบอกกับเขาว่าจังไหนสีบอกกับลูกคนที่อยู่กับหลานกับบ่กล้าว้าแม่กับมีการพิษกันบ้านนี้เราก็มาบอกผัวว่าพ่อกับแม่ฉันนะบ่กล้าวเฮ็ดจังไหนยังสียนะ ฝรั่งเนี่ยก็เลยว่าเอาจังสี่ฉันมีทางให้เธอเลือกถ้าเธอเน่ะเลือกครอบครัวเธอเธอก็อยู่หนีบ้านลังนี้ก็เป็นของเธอไปฉันก็สิแบบว่ายากับเธอไม่แบบว่ามันจะพันอ่ายากับเธอแบบฉันสี่ห้บ้านลังนี้รถถึงรถสอ่หายอยู่แล้วพอมันนี่ก็มาใส่เนาะฉันก็ให้เธอไปแล้วคันจะให้เธอกว่านึงแต่ว่าฉันกับเธอจบความสัมพันธ์กัน เธอเลือกเอาถ้าเธอเลือกฉันก็คือขายบ้านนี่บอ,อกเอาไว้ไแม่เออแล้วแหละเรกาก,เรก็เลยว่าเราก็เลือกเลือกเอาผัวเราก็เลยบอกว่นน่ะติดขายติดขายแหละบ้านนี่ก็เลยหนีเงาไอออกนั่นแหละแต่ว่าตูนฝรังร่งแล้วว่าผัวเราก็บ,บ่ได้ใจดำาะแต่ว่าเพิ่นกส็ส่งเงินพอห้ยม่เพิ่นทุกเดือนเพิ่นก็เลยว่าบัดนี้เงีามาให้สิเพิ่นกะเก้าโรงแรมเอานอนโรงแรมเอาสบายใจกว่า ทุกมือนี่กับกับพี่น้องเพื่อนก็คือเบื้องหน้ากันบ่่อยติดดอกเขาก็บอกว่ามันเอาแต่ผัวเอาใจผัวยังสัน่นจังสี่แต่เล่ากับว่าเป็นอุท่าหวนบางเท่อเนี่ยที่เฮาใจดีเกินไปมันก็มาซึ่งเหตุการณ์ที่คอยเล่านี่แม่นั่นแหละเราก็เลยเอามาว่าเป็นอุท่าหวนเฮานี่แหละแต่ว่าพอกับแม่เนี่ยเพื่อนบ่บิ้งเด้ฝรั่งกับ,บ่ไดดใจดำเด้เราก็ส่งเงินเนี่พอกับแม่คือเราดูแลแต่พอกับแม่แมม นั่นแหละบ้านก็คือขายถิมตอนก็คือขายแล้วแล้วเบาเรื่องนี้มากกับหลายปีแล้วเนาะกับมาเอามูเจ้าฟัางเนาะมูเจ้าคิดจังไดเนาะกับคอมเมนต์มากฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ในเดอจ่ายย่มขอลงคลิปมูเจ้าก็จะได้เห็นเนาะขอบคุณค่ะ